3ความลับของเศรษฐีที่เราต้องก๊อปปี้เดี๋ยวนี้นะคะเศรษฐีทุกคนนะลูกเขาจะมีความลับ3อย่างนี้เหมือนกันหมดทุกคนค่ะถ้าเราคิดเชื่อทำเหมือนกับเศรษฐีเราก็คือเศรษฐีดีๆนี่เองนะคะความลับของเศรษฐีข้อ1เศรษฐีเขามีความเชื่อหนึ่งอย่างที่เหมือนกันทั้งโลกเลยนะคะเศรษฐีทุกคนค่ะเขาเชื่อว่า เขา โชคดีถ้าเราฟังสัมภาษณ์ของเศรษฐีทั่วโลกนะคะริชาร์ดแบรนสันแจ็คหม่ามาร์คซักเกอร์เบิร์กสตีฟจ็อบส์เขาจะตอบประโยคหนึ่งเวลาที่มีคนสัมภาษณ์เขาว่า ทำไมเขาถึงประสบความสำเร็จแบบนี้เขาจะพูดขึ้นมาประโยคหนึ่งว่าผมโชคดีที่มีทีมงานที่ยอดเยี่ยมผมโชคดีที่เข้ามาจับธุรกิจนี้ในตอนที่มันกำลังบูมลูกสังเกตอะไรไหมเศรษฐีทุกคนมีความเชื่ออย่างสุดจิตสุดใจคือเขาเชื่อว่าเขาโชคดีเศรษฐีทุกคนจะหาความโชคดีมาผูกกับความสำเร็จในชีวิตของเขาข้อที่2ค่ะเศรษฐี ทุกคนเชื่อเรื่องความเร็วหลายคนในชีวิตเวลามีโอกาสมาเคาะประตูตรงหน้าเวลาเจอโอกาสดีๆอยู่ตรงหน้าแต่เขา เสียเวลาคิดแล้วคิดอีกเราหลายคนบอกกับตัวเองว่าฉันยังไม่พร้อมอ่ะเดี๋ยวรอให้ฉันเก่งก่อนเดี๋ยวรอให้ฉันออกมาไลฟ์เก่งก่อนฉันค่อยขายของแต่เศรษฐีทุกคนเมื่อเขาเจอโอกาสมาจ่ออยู่ตรงหน้าเขาเขาจะรีบลงมือทำทุกอย่างทันทีเท่าที่เขาจะทำได้จึงมีคำพูดที่ว่าคนรวยไม่รอคนรอก็ไม่เคยรวยข้อที่3เศรษฐีทุกคนมีความกล้าทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้จะไม่เกิดขึ้นได้เลยถ้าปราศจากความกล้าและคนล้มเหลวก็เพราะว่าเขากลัวเฉพาะคนที่กล้าจึงสามารถอ้าปากลืมตาและเป็นตำนานให้คนในครอบครัวได้ มหาเศรษฐีทุกคนมีความกล้ากล้าลงทุนกล้าเสี่ยงเห็นไหมโลกใบนี้เขากำลังบอกเราว่าออกมาจากคอมฟอร์ทโซนได้แล้วกล้าที่จะเอาชีวิตออกไปเสี่ยงลองเรียนรู้อะไรใหม่ๆลองลงมือทำอะไรใหม่ๆวันนี้เราไม่สนใจนะลูกว่าหนูจะมีต้นทุนชีวิตเท่าไหร่ ต้นทุนชีวิตไม่เกี่ยว สิ่งเดียวที่ยุคนี้คุณต้องมีคือความกล้า กล้าเอาตัวเองมาที่หน้ากล้อง กล้าที่จะสอนคน กล้าที่จะออกมาขายหน้ากล้อง กล้าที่จะสร้างสิ่งที่ทุกคนบอกว่าเป็นไปไม่ได้ ให้มันเป็นไปได้จำไว้นะลูก เศรษฐีทุกคนมีความกล้า และความกล้ากับความบ้าหรือลูกบ้า มันคล้ายๆกัน คนธรรมดาจะบอกว่ามึงบ้า แต่เฉพาะคนกล้า ที่รู้ว่าเขากำลังทำสิ่งที่คนล้มเหลวไม่มีวันทำได้อย่างเขา นี่คือความลับของเศรษฐีที่ลูกต้องก๊อปปี้ทันที